คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าระหว่างที่นักดนตรีกำลังเล่นดนตรีนะครับ ไม่ว่าเขาจะต้องโฟกัสนิ่งขนาดไหนกับร่างกายของตัวเอง นิ้วของตัวเองนะครับ โน้ตแล้วก็เนื้อเพลงครับ แต่ในสมองของเขานะครับ จะมีความตื่นเต้นมากๆเลยครับ ราวๆกับว่ามีงานปาร์ตี้แล้วก็มีพลุดอกไม้ไฟอยู่ในสมองของเขาครับ วันนี้ผม Alex Moonwalk นะครับ จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังครับว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังในสมองของเราระหว่างที่เราเล่นดนตรีนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นและมันมีประโยชน์ยังไงครับ ติดตามฟังกันดูนะครับ ครับในระยะเวลาไม่กี่สิบปีมานี้นะครับ มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดครับของวิทยาศาสตร์ สาขาสมองของมนุษย์นะครับ พวกเขาได้ทำการทดลองจับคลื่นไฟฟ้าในสมองด้วยเครื่อง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ ครับ และเครื่อง พี อี ที นะครับ ซึ่งหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์ได้ตรวจสอบคลื่นไฟฟ้าในสมองของมนุษย์แล้วด้วยเครื่องพวกนี้นะครับ พวกเขาได้ค้นพบว่าระหว่างที่เรากำลังทำกิจกรรมประเภทต่างๆนะครับคลื่นในสมองของเราจะมีปฏิกิริยาแตกต่างกันไปครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การอ่านหนังสือครับ ก็จะมีคลื่นในสมองที่แตกต่างกับการออกกำลังกายครับ และการเล่นดนตรีก็เช่นกันครับ และมีการทดลองหนึ่งที่น่าตื่นเต้นนะครับ พวกเขาได้ตรวจสอบสมองของมนุษย์ระหว่างที่พวกเรากำลังฟังเพลงครับ และพบว่าคลื่นไฟฟ้าในสมองและก็สีที่เปล่งออกมาบนหน้าจอของสมองแต่ละส่วนนะครับจะมีความขึ้นลงตามโน้ตของดนตรีที่เราฟังครับ แต่ละส่วนของสมองที่เราใช้ฟังเสียงนะครับ จะทำงานแยกกันเพื่อรับมือเมโลดี้จากเครื่องดนตรีแต่ละประเภทครับ และหลังจากนั้นนะครับ สมองของเราก็จะเอาเมโลดี้แต่ละประเภทที่มันจับได้ครับ เอามา mix กันในสมองจนเป็นดนตรีที่เราได้ยินกันอยู่ทุกวันนี้ครับ ขั้นตอนทั้งหมดนี้นะครับ เกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาทีเองครับต่อมานักวิทยาศาสตร์ได้ทดลองกับการเล่นดนตรีดูบ้างครับ ปรากฏว่าการเล่นดนตรีนะครับ กระตุ้นการทำงานของสมองมากเสียยิ่งกว่าการฟังเพลงอีกครับ และแต่ละส่วนของสมองที่ถูกกระตุ้นนะครับ จะมีการทำงานลิงก์เชื่อมต่อกันด้วยครับ และในขณะเล่นดนตรีจะมีข้อมูลไหลผ่านสมองของเราเป็นจำนวนมหาศาลมากๆครับ ภายในเสี้ยววินาที เรียกว่าถ้าเทียบกันนะครับให้เห็นภาพมันเสมือนกับว่าสมองของเรากำลังทำ full body workout อยู่ครับ เหล่านักวิทยาศาสตร์ได้สรุปว่าขณะที่เรากำลังเล่นดนตรีนะครับ สมองของเราจะทำงานหนักทั้งในส่วนมอเตอร์ คือส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย ส่วน auditory ก็คือส่วนที่ควบคุมการฟังเสียงครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือส่วน visual ก็คือส่วนควบคุมการมองเห็นครับ ซึ่งเป็นการออกกำลังกายสมองทุกส่วนไปพร้อมๆกันอย่างไร้ที่ติ และถ้าเราฝึกเล่นดนตรีเป็นประจำนะครับ มันจะทำให้สมองของเราทำงานได้ดีไปด้วยเวลาที่เราทำกิจกรรมอื่นๆที่ไม่ใช่การเล่นดนตรีด้วยครับ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนระหว่างการเล่นดนตรีและการฟังเพลงเฉยๆนะครับ นั่นก็คือสมองจะทำงานหนักในส่วนควบคุมร่างกายครับ และส่วนที่ควบคุมร่างกายเนี่ยมันจะอยู่ทั้งส่วนด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของสมองนะครับและนอกจากนั้นนะครับ การเล่นดนตรียังใช้ฟังก์ชันของสมองครบทั้งสองฝั่งครับ นั่นก็คือฝั่งขวาครับ ใช้ความครีเอทีฟในการเล่นดนตรีนะครับ และฝั่งซ้ายครับ ใช้การคำนวณครับ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์พบว่าการเล่นดนตรีนะครับ ฟังก์ชันของสมองฝั่งซ้ายเนี่ยจะทำงานคล้ายๆกับการแก้สมการคณิตศาสตร์เลยครับ และเมื่อสมองทั้งสองฝั่งทำงานร่วมกันนะครับมันจะไปพัฒนาส่วนที่เชื่อมสมองทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกันครับ สมองส่วนนี้เราจะเรียกภาษาวิทยาศาสตร์ว่า corpus callosum นะครับ ไม่ต้องไปจำละเอียดขนาดนั้นก็ได้นะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นส่วนที่ใช้ส่งต่อข้อมูลของสมองทั้งสองฝั่งไปมาหากันครับ และเมื่อเราเล่นดนตรีบ่อยๆนะครับจำนวนของข้อมูลที่ส่งผ่านไปในเสี้ยววินาทีครับ จะมีจำนวนที่มากขึ้นเองตามธรรมชาติครับตรงนี้เองครับ มันจะทำให้นักดนตรีที่เล่นดนตรีเป็นประจำนะครับ มีแนวโน้มที่จะสามารถแก้ปัญหาได้ดีทั้งด้าน ครีเอทีฟ และด้าน logic ครับ การทำเพลงและการเล่นเพลงนะครับ จะเป็นการฝึกพัฒนาสมองในการใส่ใจรายละเอียดต่างๆครับ และยังพัฒนาความสามารถในการเข้าใจอารมณ์ของมนุษย์ด้วยครับ เพราะว่าเราจะต้องใส่ใจรายละเอียดทุกโน้ตนะครับ ที่เรากดออกมาจากเครื่องดนตรีใช่ไหมครับและเราจะต้องเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกในการออกแบบโน้ตแต่ละตัวด้วยครับ นอกจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ยังพบว่าการเล่นดนตรีนะครับยังช่วยเรื่องความทรงจำของมนุษย์ด้วยครับ เพราะมันจะช่วยทำให้สมองสร้างสล็อตของข้อมูลได้อย่างรวดเร็วครับ วิธีนี้เราเรียกมันว่าการ tagging นะครับ หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือการติดป้ายครับ สมองของเราเวลาสร้างความทรงจำขึ้นมานะครับ มันจะมีการติดป้ายลงไปด้วยครับและการเล่นดนตรีจะช่วยทำให้เราสามารถติดป้ายได้มากขึ้นบนความทรงจำหนึ่งความทรงจำครับ ถ้าคุณผู้ฟังยังนึกภาพไม่ออกนะครับ ลองจินตนาการดูถึงตอนที่เรานึกถึงความทรงจำใดๆขึ้นมาอยู่ๆมันก็ปิ๊งขึ้นมาในหัวนะครับ และหลังจากนั้นครับ มันจะมีอีกหนึ่งความทรงจำที่นึกออกตามมา อันนี้พอนึกออกไหมครับสิ่งนี้เราเรียกว่า Memory Tag ครับ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าสมองของนักดนตรีนะครับ ได้ฝึกการทำงานเชื่อมต่อกันของแต่ละส่วนมาเป็นอย่างดีครับ ดังนั้นในความทรงจำใดๆที่เกิดขึ้นนะครับ เขาจะสามารถแปะ Memory Tag ได้เป็นจำนวนมาก และนอกจากนั้นนะครับ เขายังแยกประเภทของแท็กได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น เขาสามารถมีแท็กด้านอารมณ์ความรู้สึกครับ มี tract ด้าน concept ครับ และยังมี tract ด้านเสียงที่ได้ยินด้วยครับ ดังนั้นไม่แปลกนะครับที่นักดนตรีจะมีความสามารถเมื่อได้ยินเสียงใดๆก็ตามครับ มันจะง่ายมากที่เขาจะนึกความทรงจำเกี่ยวกับเสียงนั้นออกมาได้ทันที ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เราสรุปได้ว่าสมองของนักดนตรีเป็นเสมือน Search Engine ชั้นยอดครับ ที่สามารถดึงข้อมูลออกมาได้อย่างรวดเร็วกว่ามนุษย์คนอื่นๆครับอ๋อแล้วคุณผู้ฟังบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่ากิจกรรมการเล่นดนตรีมันมีความ Exclusive มากขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่มีแบบกิจกรรมอื่นที่มันดีพอๆกัน หรือว่า ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับมนุษย์ที่มันฉลาดอยู่แล้วนะครับ ใครได้เปรียบกว่ากัน ตรงนี้นักวิทยาศาสตร์ก็มีความสงสัยแล้วก็ทดสอบออกมาแล้วครับ พวกเขาได้ทดสอบกับมนุษย์กลุ่มหนึ่งเกี่ยวกับทักษะการเรียนรู้และทักษะการประมวลผลในประเภทต่างๆของสมองครับ และผลออกมาก็ตามคาดครับ คนที่ได้คะแนนสูงนะครับ มักจะมีประวัติเคยฝึกเล่นดนตรีหรือเรียนดนตรีมาก่อนช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตครับ มันทำให้สมองของพวกเขานะครับ ได้ถูกพัฒนาในทุกๆส่วนมากกว่าคนอื่นๆ ครับการทดลองนี้มันก็ได้บอกอะไรกับเราหลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างดนตรีและพฤติกรรมของมนุษย์ครับ และมันได้ให้คำตอบกับเราแล้วนะครับ ว่าทำไมมนุษย์อย่างเราถึงอยู่คู่กับดนตรีมาอย่างยาวนาน และดูเหมือนว่าเราก็จะขาดมันไม่ได้ครับ และมันยังได้ให้คำตอบกับเราอีกนะครับว่าทำไมเวลาเราฟังเพลงแล้วก็เล่นดนตรีนะครับ มันถึงได้ให้ฟีลลิ่งกับเราได้ลึกมากขนาดนั้นครับ ถ้ารู้แบบนี้แล้วนะครับ อย่าลืมที่จะหาโอกาสในการออกกำลังกายสมองด้วยนะครับ ครับจบแล้วนะครับกับเนื้อหาของคลิปนี้ครับ เป็นยังไงฟังแล้วชอบกันไหมครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดชอบผลงานของผมและอยากจะสนับสนุน Channel ของผมจริงๆนะครับ เรามีช่องทางการ donation หรือว่าบริจาคกันมาได้ที่บัญชีธนาคารนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวทำเต็มที่เลยครับ และถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับ ผมมีอีกคลิปหนึ่งที่จะแนะนำให้คุณผู้ฟังลองดูครับ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าในระบบสุริยะและก็ในจักรวาลของเราครับ มีเอเลี่ยนที่อยู่ใกล้ๆกับเราบ้างหรือเปล่า ถ้าสงสัยผมแนะนำดูท้ายคลิปเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม Alex Moonwalk ก็ขอขอบคุณที่ติดตามจนจบวิดีโอครับ สวัสดีครับ